กินยามาถ่ายนั่นไปก็ค่อยชั่วที่ลุงเข้ามาให้อะ
อ่า
อะไรล่ะ
ดีท็อก
ดีท็อก
อ่าตัวล้างพิษ
อ่าล้างพิษแล้ว
ตัวล้างสารพิษ
ล้างลำไส้
พอไปกินทีนี้มันเรากินไปเพิ่งไปถ่ายก็วันนี้กินยาเนี่ยยาถ่ายระดมพลไปหน่อย
อ๋อ
เนี่ยกะว่าเดี๋ยวเย็นๆก็คงจะถ่ายเดี๋ยวก็ถ่าย
อืม ครับ
ประมาณเพิ่งสามโมง
ครับ
กินไปตอนสามโมงครึ่งเอง
อืม
ผมก็ได้ถามบอกหลวงพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าดีท็อกมาคราวนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวมามาถวายให้ท่านถ่ายต่างหากเพราะดีท็อก
อ่า ดีแล้วดีแล้ว
ครับ
วันนี้ก็เลยมาใช้เอนไซม์ตัวนี้ครับแก้
ถ่ายปั๊บไม่ต้องกิน อ่า
นะครับภายในของหลวงพ่อตอนนี้ปัจจุบันนี้ถือว่าเริ่มดี
เริ่มดีขึ้น
และก็ดีขึ้นแล้วก็ที่เจ็บท้องแสบท้องหายไปแล้ว
อ่า
ปวดข้อปวดเข่าหายไปแล้วเหลือปื้นดำๆนะครับ
อ่า เหลือแต่
ปืนดำๆในหัวเข่า
อีกไม่นานนะครับตรงหัวเข่านี่ก็คงจะกลายเป็นอดีตนะครับ
เหลือแต่คัน อ่า
ฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมไว้วันนี้เราเองก็ได้มา เยี่ยมหลวงพ่อแล้วก็หลายท่านนะครับที่ดูอยู่นะครับก็คงจะเป็น บุคคลสำคัญที่ อีกบุคคลหนึ่งนะครับที่ท่านดูอยู่ว่านี่ก็คือ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับหลวงพ่อเองท่านประสบมาแล้วแล้วท่านเองก็เชื่อนะครับในความบริสุทธิ์ใจก็คือเอนไซม์ที่ใช้เนี่ย ปรากฏว่าได้ผลและก็ประทับใจนะครับเอาละก็ จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับหลวงพ่อฝากเตือนอีกไหม
ก็ ขอฝากเตือนว่าญาติโยมทุกคน นะที่เป็นอะไรไม่รู้โดยการว่าเป็นคันมั่งโรคกระเพาะมั่งลำไส้มั่งอันนี้อาตมาขอว่าให้ลองทานเอนไซม์ดูนะและญาติโยมก็จะได้รู้ว่าเอนไซม์นี้เป็นยังไงเพราะว่าจะบอกใครทั่วไปก็ไม่รู้เพราะว่า ญาติโยมก็ควรจะ กินดูแล้วโยมจะรู้กันเองว่ามันเป็น เพราะอย่างไงจืดๆอย่างนี้กินดีมากโยม
ครับ
นะ
แล้วก็จะได้รู้ว่าคุณภาพมันเป็นยังไง
อ๋อแค่นี้นะ คุณภาพเขาเป็นยังไงโยมก็
ครับนะครับ เอาละ
ลองกินดูนะ
ครับอย่างนั้นเราก็คงจะขอ
อายุวันโนสุขังพลังนะโยมนะ
กราบลาท่านหลวงพ่อนะครับโอกาสหน้าเราคงจะได้มีโอกาสมาหาหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะมาถ่ายทำตรงขา
ครับ
ที่เป็นอดีตนะครับ
อ่า
ฉะนั้นก็กราบลาเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
อ่า
กราบนมัสการครับ